สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับการลบ field ภายในตารางนะครับ มีการเขียนอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ query ขึ้นมาครับ new query ครับ ผมขอดูก่อนนะว่าในข้อมูลของตาราง person เนี่ย person s นะครับมี field อะไรบ้างมี test 1 test 2 test 3นะครับ เราจะลบตารางไอ้ลบ field 3 field นี้กันนะครับ new query ครับ new query <coughs> นะครับ วิธีการลบตารางนะครับก็คือ drop เดี๋ยวขยายก่อนนะครับ alert นะครับ alter ไม่ใช่ alert จำแต่ว่าสคริปต์มา alter นะครับ table ชื่อว่าอะไรนะครับ person s เนาะแล้วก็ drop ครับ drop column เติม s หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจ test 1นะครับ แค่นี้นะฮะ run ตึ้งหายไปเอ่ย ดีไซน์ดูก่อนนะครับ หายนะครับ หายคำสั่งมันครับก็คือ จะแก้ไขภายในตารางอะไรให้ใส่ alter นำหน้า alter table table ชื่อว่าอะไรนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งนี้ฮะ drop column นะครับ drop column แล้วก็ตามด้วยชื่อ field ที่ต้องการนะครับ แต่ถ้าจะลบมากกว่า2 field อะทำได้ไหมนะครับทำได้ไหมทำได้นะครับทำได้ แต่ว่าไอโปรแกรมนี้มันเป็นแปลกๆอย่างหนึ่งนะครับ พอดีถ้าเราใส่วงเล็บอย่างเงี้ยฮะเหมือนกับ add นะครับ มันก็จะลบให้ แต่คราวนี้มันมีปัญหาเนาะมันมีปัญหาผมก็เลย ถ้าจะลบ2อันเนี่ยก็ให้ใส่คำสั่งอันนี้ครับ เพิ่มอีกนะ test 3หรือเปล่านะครับ test 3แค่นี้ครับ เพิ่มไปอีก2อัน แล้วก็ใส่คอลัมน์เอ้ยคอมมาขั้นไว้ว่าเนี่ยคือลายต่อไปนะครับรันดูนะครับผมว่า drop แล้วเรียบร้อยนะครับ ลองไปดีไซน์กันดู refresh รอบหนึ่ง ช้านิดหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ก็คือ drop field ออกไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นMySQL ทั่วไปเนี่ยมันจะใส่วงเล็บครอบอย่างนี้ได้เลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องมี drop column เพิ่มเข้ามานะครับ อย่างเงี้ยได้เลยนะ แต่พอดีมันเกิด error นิดหนึ่งนะ <coughs> โอเคครับ